ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ ไม่ว่าคนคนนั้นน่ะจะเข้ามาทำดีกับเราทำให้เรารักเขา หรือเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราโกรธ เกลียด โมโห น้อยเนื้อต่ำใจ หรือบางคนเข้ามาไม่ได้ทำอะไรกับเราเลย แต่ทำไมอ่ะเราเห็นหน้าเขาเพียงครั้งแรกอ่ะเราก็ไม่รู้สึกชอบใจเขาแล้วอ่ะทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นเหตุ และต้นเหตุนั้นน่ะมันคือใจของเรานั่นเอง วันนี้สภาวะใจของคุณน่ะเป็นแบบไหน เราจะดึงคนแบบนั้นเข้ามาหาเราหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือคลื่นพลังงาน มันคือคลื่นความถี่ เราจูนคลื่นของเราออกไปแบบไหน เมื่อคลื่นตรงกันเนี่ย เราถึงจะได้เจอกัน แต่ถ้าคลื่นไม่ตรงกัน ไม่มีทางที่จะเจอกันได้